บอก
ค่ะ
นกหยังล่ะ
อ่ะ
อะไรครับ
เอาแม่เฮียงเป็นทางการสวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดี
แม่เฮียง
ับ
ค่ะ
จ้า
สวัสดีแม่เฮียง
สวัสดีจ้า
ป้าดจักงวดแล้วที่เฮาบ่ได้มาติดตามกันจักงวดหลังเนาะ
ถ้าตำกล้วย
สองงวดสามงวดนี่แหละ
แต่ แต่ตำกล้วยเนาะ
แต่สามงวดมันบ่มันสี่
งวดงวดวังพานน่ะ เข้าว่าติ
งวดนั่นเดงวดนั่นเดมันออกอันสี่หนึ่งอันเด
หอดบางพานกับแม่
บ่
มันมีอยู่ในหันใหายสี่หนึ่งไป
อืม
ในวงนะมันมีสี่หนึ่งอยู่
เออแมนอยู่ในวงมีอยู่
จ้าจ้าแม่นแม่น
มีอยู่
บัดนี้สามงวดมาก็ใหายแตะลัก
อืม
ให้รักเข้าเจ้ามาให้รักเจ็ด
อืม
ห้าก้อนให้รักศูนย์ก่อนก่อนสี่หนึ่งมาให้รักศูนย์ให้รักเจ็ดถือกมากกงวดนี่แล้วก็มาศูนย์เก่าเด้
จ้า สวัสดีจ้าป้าสุสวัสดีค่ะ
บัดนี้ก็ฝันว่านกมาบอก
มานี่ล่ะแนวมันเด็ดน่ะ
นกนกเสียงตัวน้อยๆดิคือนกกีบเฮานี่ล่ะ
มาบอกอยู่เฮียนบ่คืออยู่หน้า
เอ้า ฝันอยู่เฮียนนี่ล่ะ
อยู่เฮียน
อยู่เฮียน
ฝันกลางเว้นบ่
กลางคืน
โอ้
ฟัน
เอานกอีหยังค่อยมาอั่นค่อยมาฮ้องจั่งซี้ฮ้องก็ฮ้องเที่ยเดียวดิที่ละหาหนึ่งว่าซั่น
นกน่ะ
นกว่าอีหยังก็
<laughs> ปาดโทษพี่น้อง
บอกตัวเดียวเท่านี้
พัดก็เป็นตะเงิดแท้
บอกหาหนึ่งแต่ว่าหาหนึ่งหามาเป็นเก้าหนึ่งก็เลยตีจั่งซี้
ข้อย
เป็นจั่งใดคือว่าย้านเป็นเก้าหนึ่ง
เลขหาห้ามันคือเลขเก้ามันว่าหาหนึ่งนั่นล่ะ ตัวนกน่ะ
ติ
แต่ว่าก็เลยคิดว่ามันสิมาเก้าหนึ่งก็เลยเก้าหนึ่งหาหนึ่งนำนี่นะ
ห้องคำเดียวเป็น
อืม
ฮ้องคำเดียวเป็นตัวเลขหาหนึ่งจั่งซี้แหม
ตัวเลขเลย
เสียงใหญ่ๆหรือเสียงน้อยๆเสียงแหลมๆแบบนี้
เสียงน้อยๆแหม เอานกอีหยังก็มาฮ้องบอกจั่งซี้หั้นนี่ว่าซั่นว่า
เออ
เท่านั้นก็หูเมียก็ย้านจื่อเลขบ่ได้แล้ววะก็เลยจื่อเอาเด้อห่ามันเป็นเก้าหนึ่งว่าซั่นก็เลย
อืมห้าหนึ่ง
หาหนึ่งเที่ยเดียว
เท่านั้น
เท่านั้นฝันน่ะ
บ่เว้าหยังไปอีก
บ่บ่เว้าหยัง
อืม
ก็แม่นสะเดิดตื่น
เสด็จขึ้นมาก็เออสิจื่อเอาก็เลยจื่อหั้นล่ะ
ป้า
แต่ว่าข้อยฟ้าวบอกเจ้าหั้นล่ะมื้อวานข้อยย้านข้อยลืม
จ้ะ อืม
เลาไปน่ะ
อืม
นกฮ้องบอกหาหนึ่ง
หาหนึ่ง
บัดนี้แม่เฮียงนี่ก็เลยว่าเลขหานี่
ย้านมันเป็น
ก็ย้านมันเป็นเก้า
นั่นล่ะย้านมันเป็นเก้า
ก็เลยสิปล่อยมื้อนี้หาหนึ่งกับเก้าหนึ่ง
จ้า
อืมสองหาง
มื้อนี้มาตามฮอดบ้าน
นั่นล่ะแต่ว่าเลขอันวงหั้นบ่ทันได้เฮ็ดแหล้ว
บ่
หึหึสิให้เฮ็ดบ่
เฮ็ดตัว
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
เลขฝันก็ต่างหาก เลขคำนวณก็ต่างหาก
อืม เลขฝันแม่เฮียงหาหนึ่งจ้าพี่น้องพิมพ์เลยเด้อนกฮ้องบอกเที่ยเดียวเสียงน้อยๆนกอีหยังล่ะแม่เฮียงปรากฏว่า
เด้อ จักมันสิแม่นนกอิหยังแหล้วมันบินมามันก็
มีแต่เสียง
มีแต่เสียงหาหนึ่ง
เห็นตัวนกบ่บัด
ว่าซั่นบ่เห็นเดะ
อืม
เอ้ามันอิหยังมาเอิ้นนั่นมาเอิ้นบอกจั่งซี้หาหนึ่งจั่งซี้
โอ้
มึงได้กูสิจื่อเอาในความฝัน
อืม
สิจื่อเอาก็
สะโดดเลย
เออขึ้นมาเลย
เอาสิให้แม่เฮียงเฮ็ดให้บาดนี้ มีเลขฝันกับเลขสี่ทิศ
จ้ะ
แม่นสี่ทิศบ่แม่เฮียง
แม่นเลขสี่ทิศ
สี่ทิศเนาะ
มันออกเจ็ดห้าเจ็ดบ่ บ่เลขบนเจ็ด
ออกห้าเออเจ็ดห้าเจ็ด
เจ็ดห้าเจ็ดบน ล่าง ตัวใดคน
แปดห้า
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 กระดาษห้อง เดี๋ยวให้แม่เฮียงเฮ็ดสี่ทิศให้
ใจเย็นๆนะพี่น้อง
อ่ะ
ได้แท้ละเมื่อนี้
อ่ะเดี๋ยวรุ่นเลขสี่ทิศเลขนกห้องบอกก็ได้แล้วเบิ่งสี่ทิศมันสิเข้ากันกับนกห้องบอกบ่เนาะ
อืม
แม่เฮียงเนาะ นกจังใดคือมาสำคัญแท้
ให้ส่ำนี้เด้อจ้า
โอ้
โอ้
จับคู่ให้พ่อ
นี่คือสูตรคำนวณสี่ทิศ
เขียนอันนกห้องน้ำแน่แม่เฮียงในแผ่นเดียวกันเลย นกห้องบอก ตัวใหญ่ๆให้แน่
เจ้าคือไปใส่กอไก่ก่อน
โอ้เนาะ
<laughs> โกน <laughs> โกนแล้วบัดนี้
โอ้
สิบ่ได้ฆ่าบ่ล่ะบาดนี้เฮ้ย
<laughs> อ่าแล้ว
ตัวใหญ่ไปเอียบเอียบเลยแม่
เนาะ แน่กอไก่อีกแล้วโอ้
แม่มันสิ
ย
เฮ้ยเจ้า
บ่เก้าอีหลีติ
ย้านอยู่ยาวนี้
มันเก่าอยู่แล้วบาด
อืม
อ่า
นก
เขียนยามใดสิไปเขียนแต่โกนเด้บัดนี้
ห้องตัวใดล่ะห้อง อ๋อบ่
ฮอนกฮูกฮอนกฮูกไม่โทษออ่างงองู
จั่งซี้บ่
อืมเออ
จ้า
ให้โทร ห้องบอก
อ่า นกสำคัญเนาะนกเนาะ ห้องบอกเลข
อืม
ตัวบักใหญ่เลยแม่
อืม ตัวใหญ่ๆบ้านี่
เลขนะตัวใหญ่ๆ
ตัวเจ้ามัก
โอ้ยคือใหญ่พุ่นเนาะตัวเลข
บ่
ห้าหนึ่งกับเก้าหนึ่ง
เท่านี้
จ้า
พอนี่
เอาจับนิ่งๆเจ้า เอฟ ซี สิตาลาย มันสิได้ลอกขึ้นละ
มันตัวน้อยดิมีตัวใดแน่ล่ะไม่เฮี้ยงเลขสี่ทิศนะมีหนึ่งแปด
หนึ่งแปดเจ็ดสองเจ็ดเก้าแล้วก็คันเป่าก็สิเก้าเก้าห้าห้า
ท่อนี่มีหาหางหนึ่งตัวนี่
ตอนนี้ล่ะ
เจ๋งเจ๋ง
เน้นแปดหนึ่งเลยเด้อ
เน้นไปที่แปดหนึ่งเน้นไปที่แปดหนึ่งจ้ะ
เดี๋ยวนี้
ซูมซูมเอาเขียนตัวใหญ่ๆให้ห้ามา
ไม่ใหญ่ดอกแผ่นมันน้อยกว่า
สวัสดีค่ะ
นี่นี่เลขฟัน
ฝันว่านกห้องบอกห้องสั้นๆคำเดียว
ห้องจันๆห้องข้ามเดียว
ก็เลยโบหูจักสิบรรยายเลยเนาะแม่เฮีย
เว้าเทื่อเดียว
เว้าเที่ยเดียวแหม่ก็เลยคือมันแม่นซะบ่น้อห่านี่ว่าซั่นดอกฝันจั่งซี้บ่เคยบ่เคยฝันจั่งซี้จักเที่ยเดะ
บ่แม่นแม่นแล้วบ่แม่เฮียง
แต่ว่าว่าอยู่นี่ล่ะให้สิถูกถูกแหน่แม่ เอฟ ซี ถูกนำหลายหลายแหน่แม่ให้เขาเจ้าไปก็ถูกอยู่เดะแล้วมันสามงวดแล้วเดะ
งวดแล้วติ
ให้ถูก
สามงวดแล้วเอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะ
อือ
เลขสี่ทิศมีหนึ่งแปดเจ็ดสองเอาเจ็ดสองก็คือเขียนลายเทียแท้ว่าสิเขียนเจ็ดเก้าไปเป็นเจ็ดสองอีกแล้ว
นั่นล่ะโตนสิออก
เห็นบ่นี่เจ็ดสองเจ็ดสองเจ็ดเก้าคือบ่มีบัดนี้
ฮะ เอา เอาเอาโอ้ย
แม่นสิมาเจ็ดสองบ่
ที่ที่ที่เจ็ดสอง
เหยียบข่อยบ่เบิ่งนั่นมาเขียนเจ็ดเก้าไหมมักเขียนเลข
เลขฝันน่ะ
ด้านล่างลงมานี่คือเลขคำนวณนะครับ เน้นไปที่หนึ่งแปด
แต่ว่าจับเอาเลย
ใช่
ถ้าโชคว่าสี่ทิศเนี่ยให้เขาเจ้า
โอ้อยู่ในสี่ทิศ
สี่ทิศ
สี่ทิศน่ะเขาเจ้าจับเอา
จ้ะ
ถ้ามีผู้มุ้ยดวงก็คือบ่พลาดจักเที่ยเลขในนี้
อืม
เนี่ยมันมีดวงก็จับถูก
มันมีดวงนี่
จ้ะ
เนี่ย
จับถึงเลยแม่นบ่
จับถูกนี่ล่ะเนี่ยเลขซุมเนี่ย มันเข้ามาคุงวดคุงวด
อืม
มึงหนึ่งก็บอก เอฟ ซี ไปว่าเน้นหลักเจ็ดเขาเจ้าก็จัดโหลดมามาฮะก่อนก็บอกว่าหลักศูนย์จังซี้นะ
อืม
เขาเจ้าก็ถูก
บาดนี้รักได้ก่อน
นี่มักหนึ่ง
มักหนึ่ง
หนึ่งกับเจ็ดนี่ล่ะ
หนึ่งกับเจ็ด